แต่ว่า อ <coughs> อกไปก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันคงต้องแบบ เหนื่อยกันมาก โตกันบนรถตู้แน่นอน มันต้องแบบว่า งานคงเยอะมากแล้วก็ พักน้อย
ต้องเมารถแน่นอน
เมารถแน่นอนแล้วก็แบบเขาอาจจะแบ่งเป็นกรุ๊ปสมมติว่าไปออกงานนู้นออกรายการนี้อะไรเงี้ยวันหนึ่งอาจจะแบบ4 งานอะไรเงี้ยเช้าไปถ่ายรายการนู้น บ่ายไปออกรายการวิทยุเย็นไปถ่ายรายการโทรทัศน์กลางคืนไปร้องเพลงงาน อะไรอย่างเงี้ย
เอายาดมไว้เลย
ลิ้นจุกปากเลย
แล้วพอผ่านไปสักช่วงหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวพอรายการจบเราก็ต้องทำพิธีมอบ ศิลปิน จาก True Vision ให้กับ True Fantasia เราก็จะเป็นศิลปินที่เป็นสังกัดครับ
ไม่ใช่ที่เดียวกัน ไม่ใช่ที่เดียวกัน
สถานที่ตึกเดียวกันแต่ว่าหน้าที่ในการรับผิดชอบพวกเราเนี่ย คนละคนคนละพวกคนละบริษัทคนละวิธี
อ๋อ
เดี๋ยวพอออกไปปุ๊บเราก็จะมี AR ก็คือคนที่จะมาดูแลศิลปิน ที่เขาก็จะมาดูแลเราดูแลเรื่องคิวดูแลเรื่องอะไรต่างๆนานาเวลาไปออกงานเขาจะคอย ดูแลเราอะไรเงี้ย
แล้วพี่ชาลีเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนแล้วครับ
เปลี่ยนหมดเลยเหรอ
เขาจะหมดหน้าที่คือทั้งฝ่ายรายการก็จะหมดหน้าที่
ไม่รู้
หมดเลยไม่ว่าจะเป็นทีมผลิตทีม production กล้องไฟแสงคอนเสิร์ตอะไรก็จะหายไปวุบ
อืม
เราก็จะไปเจอกับ
กลุ่มใหม่
กลุ่มใหม่ที่บริษัทใหม่
ทีมใหม่
ก็จะได้เจอกับ AF รุ่นพี่ๆอะไรเงี้ยไปทำงานไปออกงานอะไรด้วยกัน ก็จะมีงานเยอะ มากมายหลายรูปแบบซึ่งเขาก็จะดูในแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงบางคนก็อาจจะเอาไปโฆษณามอเตอร์ไซค์บางคนเขาก็
ว้าว
อาจจะเอาไปโฆษณาแชมพู หรืออะไรไม่รู้แล้วแต่ก็เหมือนรุ่นพี่ที่เขา โฆษณาขนมโฆษณาธนาคาร
ซีพี
เนี่ยโฆษณาเซเว่นโฆษณา
ไทยประกันชีวิต
กรุงศรีโฆษณาTrue Move อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ <coughs> นะครับก็ขอให้โชคดีเพราะว่า มีโอกาสที่จะสามารถสร้างเงินล้านได้ด้วยตัวเอง ภายในปีเดียวนี่แหละ นะเห็นกันมาหลายๆคนละ <coughs> ก็อยากจะฝากถึงความเรื่องของความกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยนะครับลองแบบว่ามีอะไรแล้วให้ แอบเซอร์ไพรส์ซื้อของอะไรสักอย่างที่ท่านอยากได้อะไรเงี้ย แล้วก็ให้แล้วเราจะรู้สึกมีความสุขอย่างที่เรา ไม่เคยเจอเลย แล้วเราจะภูมิใจว่าแบบมันจะเป็นสิ่งที่มันได้มาจากตัวเราจริงๆอย่างเงี้ย นะไม่ต้องไปพูดถึงคอนโดหรือรถหรืออะไรนะหมายถึงแบบสมมุติใครไม่ได้ก็ของเล็กๆน้อยๆแหวน สักวงหนึ่งหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวกับท่าน ภายใน3 เดือน6 เดือนนี้ยาก แล้วก็ อย่างที่ครูบอกว่า <coughs> เราจะเหมือนพลุ นะครับเราจะเหมือนพลุคือมันก็ถูกยิงแล้วก็ขึ้นไปบนฟ้าพุ่งขึ้นไปตอนนี้เรากำลังจะถูกจุดละ พอรายการจบปุ๊บเราจะยิงละ พลุมันก็จะขึ้นไป ความสูงมันก็อาจจะไม่เท่ากัน แล้วเวลามันปุ๊บมันสว่างก็อาจจะสว่างไม่เท่ากัน บางคนอาจจะสว่างมากสว่างน้อย ขึ้นอยู่กับเสน่ห์ส่วนตัวขึ้นอยู่กับแฟนคลับขึ้นอยู่กับความถูกใจของผู้บริหารของแต่ละ production แต่ละ product แต่ละของแต่ละโปรดิวเซอร์ นะครับแต่ว่า อย่างถ้าเปรียบเทียบเราเป็นพลุไม่ว่าพลุไม่ว่ายังไงมันก็ต้องดับ พลุไม่ว่ายังไงมันก็ต้องตกนะ ทีนี้มันขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นไปด้วยแรงอัดของดินปืนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นพวกเราเนี่ย เราควรจะขึ้นไปให้สูงแล้วก็สว่างนานที่สุด ยังไงมันก็ต้องตกแต่ว่า พลุดอกนี้ดวงนี้อาจจะสว่าง5วิดวงนี้อาจจะสว่าง8วิดวงนี้อาจจะสว่าง10วิก็แล้วแต่ว่าส่วนผสมที่อยู่ข้างในพลุมันจะเป็นยังไง ใช่ไหม ถ้ามันไม่ดินปืนดินประสิวกรรมฐานอะไรไม่รู้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นของเราเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือข้อที่1ก็คือความสามารถ ใช่ไหมใครความสามารถสูงก็มีโอกาสอยู่ได้นาน ความสามารถคือสิ่งที่เราฝึกฝนพัฒนาได้นะครับความสามารถเสร็จปุ๊บมีอะไรอีก นิสัยส่วนตัว นะครับนิสัยส่วนตัวในการทำงานคุณขยันไหม ตรงเวลาหรือเปล่า ตั้งใจไหมทำการบ้านไหม พร้อมหรือเปล่าสมมุติว่าพรุ่งนี้มีงาน จะต้องไปถ่ายละครหรือถ่ายอะไรก็แล้วแต่ คืนนี้เราก็ต้องไม่นอนดึกไม่เที่ยว เราก็ต้องอ่านบท ทำความเข้าใจท่องไว้เพื่อไปแล้วไม่เป็นภาระกับคนอื่น เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมไม่ใช่แบบไปถึงกองถ่ายแล้วก็ง่วงนอนหรือคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยแล้วเวลาไปทำงานกับคนอื่น สิ่ง ความสามารถนี่นอกจากความสามารถแล้วนิสัยส่วนตัวแล้วเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่ามันจะต้องมีเรื่องของ สัมมาคารวะ นะครับสัมมาคารวะก็คือการที่เราแบบรู้จักมือไม้อ่อน สวัสดีในวงการบันเทิงอ่ะเขาก็มีรุ่นพี่รุ่นน้อง ใช่ป่ะเราก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้บ้าง นะครับเพราะว่า หลายๆคนที่เป็น นักแสดงหรือเริ่มเป็น ผู้กำกับหรือเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยในวงการก็มีที่มาพูดให้ครูฟังว่าเด็กคนนี้คือเด็ก AF เนี่ย คนนี้บางคน คนนี้มันไม่มีสัมมาคารวะเลยมันมือไม้แข็งเจอรุ่นพี่มันก็ไม่ไหว้ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปเจอคนนี้แบบรู้ว่าคนนี้เขาจ้างเราได้หรือว่ารู้ว่าคนนี้เขาให้ประโยชน์เราได้ก็ ไหว้ อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วทำให้สม่ำเสมอจะดีกว่า บางทีการไปเจอหน้าใครแล้วเราไม่ได้ไหว้เนี่ย โดยที่เราคิดว่าเราไม่รู้จักหรือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันฝังใจมันเป็นเรื่องฝังใจ ครั้งเดียวเนี่ยเขาจำไปตลอดชีวิตเลยนะไอ้นี่มือแข็งไอ้นี่ไม่มีสัมมาคารวะไอ้นี่ไม่รู้จัก อาวุโสไม่รู้จักรุ่นน้องรุ่นพี่ แล้ว พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เก็บไว้คนเดียว เขาเจอเพื่อนเขาก็จะบอก นะแล้วมันมีผลเวลาแบบจะเลือกตัวหรือจะวางตัวเอ้ยเอาไอ้นี่มาสิเอาไอ้นี่สิจ้างไอ้นี่สิเอาคนนี้มาสิมันก็จะมีคนมาคอยสกัดดาวรุ่งเราว่าอย่าเอาเลย ไอ้นี่นิสัยมันไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยหรือเรื่องมากหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ